งานช้างชัดชัดคู่รักช่องสามฉลองวิวาห์สุดยิ่งใหญ่เชิญแขกทะลุพันคน นับถอยหลังเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนสามีภรรยาป้ายแดงหมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอน โวนเทมัสก็เตรียมจัดงานฉลองวิวาห์สุดยิ่งใหญ่ในประเทศไทยอีกครั้ง หลังจัดงานวิวาห์หวานสุดโรแมนติกที่ประเทศอิตาลีไปไม่นาน ได้เจอเจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ก็ไม่พลาดถามถึงงานแต่งงานที่จะมีขึ้นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน นี้ว่าตอนนี้คืบหน้ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดิมทีจากแขก สี่ร้อย คนแต่ list ไป list มานับพันคนแล้ว เริ่มทำให้เกิดความกังวลใจกลัวสถานที่จะไม่พอกับแขกแล้วทำให้ทุกคนรู้สึกอึดอัด ซึ่งงานฉลองครั้งนี้คิมเบอร์ลี่จัดใหญ่อลังการเปลี่ยนถึงสามชุดด้วยกันถามว่างบจัดงานถึงสิบ ล้านเหมือนที่จัดอิตาลีหรือไม่คิมบอกว่าไม่ถึงแค่ตั้งใจให้เป็นงานแต่งงานที่สนุก แล้วก็ทำให้ทุกคนแฮปปี้ในส่วนเรื่องนามสกุลคิมบอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าถามแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนได้ดวงไม่เปลี่ยน